กว่าพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ได้ต้องใช้เวลาสร้างบารมีมากมายนับไม่ถ้วน แต่ชาวพุทธที่ยังไม่เกิดปัญญา ก็ยังมัวเมาแสวงหาเรื่องไร้สาระอยู่ พระองค์สร้างผลงานไว้กับโลกมนุษย์มากมาย แต่คนที่สนใจและเข้าใจน้อยมาก ต่างจากหมู่เทพเทวาที่เขาพยายามจะทำอะไรเพื่อเป็นพุทธบูชา แต่คนกลับไม่รู้คุณค่า ไม่ให้ความสำคัญ ทั้งหลายทั้งปวงก็หวังว่าพวกเราจะได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระองค์ เบิกบุญ น้อมในบุญ คุณงามความดีบารมีทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าของเราได้สร้างเอาไว้ พระองค์ไม่เคยเอาอะไรไปเลย ฝากไว้กับพุทธบริษัทสี่ทั้งหมด หลวงพ่อดีเป็นแค่ผู้บอกผู้ถ่ายทอดความจริง ความจริงที่มีอยู่ ให้คนได้รู้ ให้คนได้เกิดปัญญา ว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ อะไรควรสะสม อะไรควรสลัดตัดทิ้ง เป้าหมายความเป็นชาวพุทธหยุดอยู่ที่ตรงไหน และพุทธะเกิดขึ้นได้อย่างไร ส่วนใครจะไป หรือไม่ไป ทำหรือไม่ทำ ก็เป็นเรื่องของแต่ละท่าน จะพิจารณาเราเกิดมา เพื่อสร้างบารมี เพื่อความดับแห่งทุกข์ ถ้ายังมัวแต่แก่งแย่งขัดแย้งกัน ก็ยากที่จะเข้าใจ ถ้าไม่มุ่งมั่นในการตรัสรู้ตามพระพุทธองค์ ก็คงใช้เวลาอีกนาน ทุกอย่างล้วนมีจุดเริ่มต้น ถ้าไม่เริ่มต้น ก็ไม่มีอะไรเพิ่ม ก็คงมีแต่ความว่างเปล่า หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจ โอวาทธรรม หลวงพ่อดี